Three, two, one, go!
เอ้ย ผิดแล้วหนึ่งผิดแล้วหนึ่งผิดแล้วผิดแล้ว
ผิดแล้ว
ผิดแล้ว
ผิดแล้วผิดแล้ว
ผิดแถวสองเท้าเหยียบนี้แล้ว
เออ
คราวที่แล้วที่มันทำกับเราอะ
นึกถึงคราวที่แล้ว ไป
Three, two, one, go!
ฮึบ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  ไอ้เหี้ยทำไมตกตรงฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้ย น่าจะช้านี่น่าจะช้า
ไวจังวะ
แสบแสบแสบ
12.4
มันไวได้ไงวะ
มีคะแนนไทยใกล้เคียงไหมพี่
Three, two, one, go!
ถูกเปล่า เอ้ย
ยัง
ให้
ตอนนี้มาดีนี่
โอ้ฟอร์มเขาดีว่ะฟอร์มเขาดีว่ะฟอร์มเขาดีว่ะไอ้ยัย อ่ะมา
เท่าไหร่อะให้ทาย4อะไม่ให้
16 17เนี่ยประมาณ
17.18
เองนะ หนูทายถูก
Three, two, one.
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ไป
มาแล้ว
ผิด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 
ขาซ้ายขาซ้ายไม่ใช่ขาขวา
ไม่ได้หรอ
ขาซ้ายไม่ใช่ขาขวา
ถูกขาไปเลย
หน้ามาเลยเนี่ยเยอะกูแต่งหน้ามาทำไม โอ้ยแต่งหน้ามาแล้วโดนอย่างเงี้ยไม่ต้องแต่ง สุดยอด
อ่ะรอบนี้เป็น
การย้อนกลับ
การ reverse กลับดูซิว่าจะได้แค่ไหนยังไงคนแรกให้ได้ด้วยหาแน่มึง
มันแค่ข้างหน้าหนูก็ตายแล้วพี่พี่ดูหน้าหนูดิ
Three, two, one.
ไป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  เอ้ย
มองไม่เห็น
เกือบผิดเกือบผิดตอนสุดท้าย
สมองมันย้อนกลับจริงๆด้วย
บอกแล้วสมองมันย้อนกลับไอ้เนี่ยทำเป็นข้างหน้าไม่ได้แต่ข้างหลังแม่งเสือกได้
เออ
เวลาดีด้วยเหรอ
เท่าไหร่
จริงเหรอ เป็นละ
9
เนี่ย
โอ้ย
คนอื่นจะเท่าไหร่ไหม
อ่ะคนที่สอง
ไป
Three, two, one.
เอ้ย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  เอ้ย แค่นี้ก็ โอ้ย
โอ้ยเวียนหัว
ใช้ได้ว่ะ
เวียนหัวที่เป็นไง10 ปลายๆเนี่ยแหละ
8
18
เริ่มแสบสุดยัง
คัน
ตอนนี้ไม่โฟกัสอะไรแล้ว
คันนี้ไม่แสบคันนี้คันตูดละ
3, 2, 1.
เอ้ย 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 เอ้ย
โคตรไว
ไวกว่าหนู
มาเรียนตอนท้าย
เร็วอ่ะ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
หน้ามืดเลย
ให้ไม่เกิน15
หนูประมาณ13
คนเวลา
เฮ้ย
13.9
เอ้ยอ้าวมีที่โหลแล้วนี่หว่า
อะไร ขอโทษเอาหนูมาแข่งทำไม
ใส่ถุงเท้าแล้วมันลื่นน่ะบังคับยาก
ยาก
อะไรบ้างอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มีอะไรอีก
เห็นนะ